การตีเสมอนั้นอาจแสดงออกจากเจตนา2อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้ง2อย่างเลยก็คือ 1. เข้าใจว่าท่านกับเราเสมอกันจริงๆและ 2. รู้อยู่ว่าเราไม่เสมอท่านแต่อยากให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าเสมอกัน ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับหลายคนบอกว่า EP ที่แล้วมันสั้นนะไม่สะใจเลยผมอยากให้เข้าใจความหมายปราสะก่อนเนาะและอันนี้จะเป็นนิทานในการขยายความนะครับ นิทานเรื่องหมาเห่าเสือ ชาวนาครอบครัวหนึ่งเลี้ยงลูกหมาเอาไว้ให้น้ำให้ข้าวเศษอาหารกินจนกระทั่งลูกหมาตัวนั้นโตเป็นหมาใหญ่โตก็โตแบบหมานั่นแหละคือตัวมันโตขึ้นไม่ได้มีใครอบรมสั่งสอนให้เฉลียวฉลาดอะไรนัก เมื่อโตขึ้นก็ทำตัวเป็นนักเลงโตในบ้านคอยรังแกไก่บ้างหมูบ้างแมวบ้างเจ้าพวกนั้นต้องหลบกันตัวเป็นเกลียวแม้แต่วัวควายมันก็รังแกได้อย่าว่าแต่สัตว์เลยคนแท้ๆพอมันกระโจนใส่ก็ขี้เกียจจะร้องเสียงหลงหมาก็หมาคิดคำนึงว่าตัวมันเองช่างเก่งกล้าสามารถเหลือประมาณสัตว์สองเท้าก็กลัวสัตว์สี่เท้าก็กลัววัวควายเขายาวต้องศอกสองศอกยังไม่อยากสู้หน้ามันเกิดมาเป็นหมานี่มันช่างเก่งกล้าสามารถอะไรอย่างนี้ มันไม่เพียงแต่พวกสัตว์ด้วยกันเท่านั้นที่ขยาดต่อเราผู้คนเด็กเล็กก็เกรงกลัวเราทั้งนั้นแล้วไม่ใช่แต่คนธรรมดาขนาดผู้ใหญ่บ้านแท้ๆเราโฮกเข้าใส่หนเดียวหน้าซีดเป็นคนตายเชียวนี่ตั้ง3 เดือนยังไม่กล้าเดินผ่านหน้าบ้านเราเลย ฤทธาศักดาเดชของเรานี่มันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินขบวนพวกชาวบ้านด้วยกันหมดสงสัยแล้วหมาคิด ยังมีอีกอย่างเดียวที่ยังไม่ได้เจอกันคือเสือเห็นใครๆบอกว่าน่ากลัวนักเสียดายที่ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันสักทีมันหลบหน้าไปอยู่ป่ากันเสียหมดโตจริงก็น่าจะเตร่มาทางนี้บ้างสิอยู่มาวันหนึ่งขณะที่หมากำลังนอนคิดถึงเสืออยู่ใต้ถุนบ้านอยากจะประลองฝีมือดูบ้างก็พอดีได้ยินเสียงคนบนบ้านเขาเล่าเรื่องความน่ากลัวของเสือสู่กันฟังหมาก็เลยพลอยฟังแล้วก็นึกตามไปด้วย เสือมีตั้งสี่ขาเสียงคนคุยกันเอ๊ะข้าก็มีสี่ขาเหมือนกันหมาคิด เสือมีเล็บ คนว่ากันหมาก็บอกว่าข้าก็มีเล็บเหมือนกันเสือมีเขี้ยวเอาเขี้ยวข้าก็มีเสือมีลายตามตัวเอาตัวข้าก็ลายเสือมีหางด้วยเอาแล้วข้าไม่มีหางหรือไง หมาฟังไปคิดไปนึกเสียว่าเสือจะเก่งอะไรนักหนาเสือก็คือหมาดีๆนี่เองแต่มันอยู่ป่าเท่านั้นเรากับเสือก็ไม่ใช่ใครอื่นหมาคำนึงคิดถึงแบบนี้ เสือมันวนเวียนอยู่ในป่าเสียงคนแว่วมาอีกป่าเราก็เคยย่ำมานักแล้วหมาคิด กลางวันอย่างนี้เสือไม่เข้าบ้านคนบอกนะหมาก็บอกอ้าวแล้วกันมันก็ไม่โตจริงสิ กลิ่นสาบเสือแรงไม่ใช่เล่นคนว่าถึงกลิ่นตัวข้าก็ย่อยอยู่เมื่อไหร่ไม่มีคนอยากเข้าใกล้ทีเดียวหมาว่า ตกลงว่าหมาเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าตัวพอๆกับเสือแล้วยังมีภาษีดีกว่าด้วยซ้ำที่อยู่ในบ้านได้กลางวันแสกๆหมานอนฟังคนคุยกันด้วยความกระอิ่มใจเป็นยิ่งนักความนึกคิดอย่างนี้แหละอย่างที่หมาคิดนี่ที่เรียกว่าปราสะหรือการตีเสมอทีนี้พูดถึงพฤติการคือการกระทำของคนที่มีปราสะอาการที่คนมีปราสะแสดงออกมาก็คือการตีเสมอกับผู้ใหญ่กว่าตน ผู้ใหญ่กว่าตน การตีเสมอนั้นอาจแสดงออกจากเจตนา2อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้ง2อย่างเลยก็คือ 1. เข้าใจว่าท่านกับเราเสมอกันจริงๆและ 2. รู้อยู่ว่าเราไม่เสมอท่านแต่อยากให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าเสมอกัน พวกแบบตีเนียนรู้จักอะไรเงี้ย <laughs> เจอเยอะเจอเยอะ เรื่องของเรื่องอย่าตีเสมอนั่นแหละไม่ว่าข้อเท็จจริงจะอย่างไรก็ตามเอาเจตนาเป็นเกณฑ์แต่ว่าพูดเท่านี้ยังไม่หมดปัญหาทีเดียวบางทีจะมีผู้ไปดึงเอาคุณธรรมบางอย่างมาเป็นกิเลสด้วยคือการตีเสมอนั้นจำกัดความลงแค่ว่าการตีราคาของตัวให้สูงขึ้นเพื่อให้เสมอกับคนอื่นเท่านั้นถ้าลดราคาของตัวลงให้เสมอกับเขาเช่นคนมีความรู้สูงความสามารถสูงแทนที่จะนึกว่าตัววิเศษวิโสเกินมนุษย์มนาทั้งหลายก็นึกว่าคนอื่นเขาก็คงเหมือนกันกับเราเดินดินกินข้าวแกงเหมือนกันคิดอย่างนี้ไม่ใช่ปราสะไม่ใช่การตีเสมอแต่เป็นความถ่อมตัวซึ่งเป็นคุณลักษณะที่ดีอย่างหนึ่งเรียกว่าอุปจายนะนักปราชญ์สรรเสริญคือการถ่อมตนนั่นเองนะเกี่ยวกับกิริยาที่แสดงออกของคนมีปราสะเราจะเห็นได้ในเวลาที่ผู้นั้นแสดงออกคู่กับคนอื่นเช่นเดินไปด้วยกันยืนไปด้วยกันนั่งอยู่ด้วยกันในการพูดการเขียนที่เกี่ยวกับความดีเด่นของคนอื่นในการเดินไปด้วยกันคนที่เดินเคียงคู่กันได้เฉพาะคนที่มีอาวุโสหรือวุฒิหรืออำนาจหน้าที่เท่ากันเท่านั้นโดยปกติแล้วทั้งคดีโลกคดีธรรมนิยมว่าผู้ใหญ่ออกหน้าผู้น้อยเดินตามหลังหรือเดินเยื้องไปทางข้างหลังเว้นแต่จะมีข้อแม้เป็นอย่างอื่นแต่คนที่มีปราสะหนุนใจมักจะเดินแซงขึ้นไปตีเสมอหรือไม่ก็ล้ำเลยไปข้างหน้ามันเป็นของแปลกแต่จริงไม่เช่นนั้นก็ตีห่างออกไปเลยใครๆเขาจะได้ไม่รู้ว่าเป็นมือรอง ในการยืนด้วยกันก็เหมือนกันคนมีปราสะในใจมักจะยืนวางท่าทีเสมอกับผู้ใหญ่เช่นเข้าไปยืนใกล้จนชิดตัวท่านวางท่าอย่างไรเราก็วางท่านั้นด้วยท่านเอามือล้วงกระเป๋าเราล้วงบ้างท่านเอามือค้ำสะเอวเราค้ำบ้างยิ่งถ้ามีคนรู้คนเห็นมากหน้าหลายตายิ่งพยายามแสดงให้มันเกินขึ้นไปเสียด้วยท่านเอามือปล่อยลงเฉยๆเราเอามือกอดอกท่านยืนอยู่ตรงกับที่เราเดินสายไปสายมาให้มันข่มรัศมีบ้างทำอย่างนี้บางทีคนทำไม่รู้ตัวแต่คนอื่นเขาเห็นแล้วรู้ ในการนั่งด้วยกันก็อย่างว่าแหละท่านท่าไหนเราท่านั้นปกติแล้วคนนั่งอยู่ด้วยกันเขาต้องรวมจุดเราไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ใช่ทำแข่งบารมีท่านแต่คนปราสะมักจะชอบก่อวงเล็กขึ้นในวงใหญ่เสมอทำเป็นนั่งตีสีหน้าหาทำเลต่างหากทั้งที่อยู่กับท่าน ในการพูดคุยยิ่งเห็นได้ชัดว่าใครมีปราสะหรือไม่เพราะคนมีปราสะในใจมักจะชิงพูดขึ้นหน้าผู้ใหญ่เสมอข้อความที่ผู้ถามเขาต้องการคำตอบจากผู้ใหญ่ก็มักจะชิงตอบเสียเองบางทีมีคนเล่าว่าเขาไปได้ความรู้บางอย่างมาจากท่านผู้นั้นผู้นี้คนมีปราสะก็มักจะบอกให้เขารู้ว่าตนเองได้เป็นผู้ให้นัยยะเช่นนั้นไว้กับผู้นั้นอีกทางหนึ่ง หมายความว่า ผมมาสอนเอง <laughs> อย่างนี้ เจอนะเคยเจอคนจันไรอย่างนี้คนหนึ่งดังด้วย คนมีปราสะที่มีความฉลาดในการตีเสมอมักจะบำเพ็ญตัวเป็นคนช่างเล่าความดีของคนนั้นคนนี้ครั้นเล่าเล่าไปก็คว้าความดีของตัวเองขึ้นพ่วงท้ายทำเป็นทีว่าความดีทั้งหลายของเขาที่ฉันเล่ามาทั้งหมดนั้นก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าฉันเลยคนปราสะแบบนี้เป็นปราสะเจ้าปัญญาดึงเอาความดีของคนอื่นมาเป็นบันไดเพื่อปีนขึ้นไปตีเสมอกับเขาแต่คนปราสะที่โง่ๆก็เล่นตีเสมอเอาซื่อๆโฆษณาเอาซื่อๆว่าตัวเป็นคนสอนวิชาให้ครูและปกครองดูแลเจ้านายของตนอาการของปราสะทั้งหมดทั้งสิ้นที่ว่ามานี้ตรงกับอาการที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าตีเสมอคือตีราคาตัวเองให้สูงขึ้นไปเสมอกับผู้อื่นและอีกคำหนึ่งเขาว่ายกตนเทียมท่านยกตนข่มท่านคือตัวเองต่ำเตี้ยกว่าท่านเลยพยายามยกตัวเองเข้าตำราว่าเห็นเขานั่งคานหามเอามือประสานกันจะดีอะไรกิริยาของคนประเภทนี้ที่เรารู้กันอยู่ทั่วไปอีกอย่างขอโทษที่ข้าพเจ้าต้องใช้คำชาวบ้านจริงคือความทะลึ่งนั่นเอง ปราสะคือทะลึ่งนะทะลึ่งไม่รู้ที่ต่ำที่สูงไม่รู้ positioning ของตัวเองนะ ผมก็เจอเยอะนะคนลักษณะแบบนี้นะครับ ก็พวกเราก็คอย สังเกตสังกาไปแล้วกันนะว่าใครเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็ที่สังเกตสำคัญที่สุดที่ต้องสังเกตคือตัวเราเองนะบางครั้งบางทีมันก็อาจจะเผลอ นะทำตัวยกตนเสมอท่านไปอาจจะด้วยความไม่ทันคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับฟังธรรมะเนี่ยไม่ต้องไปเพ่งโทษคนอื่นหรอกนะครับเพ่งโทษตัวเองนี่แหละมีประโยชน์ที่สุดนะครับ หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ